สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวมาเฮ็ดหมูยำส้มกันครับนี่หมูยำส้มครับผมลูกอีสานพรานจําเป็นครับผม สูตรลูกอีสานครับลูกอีสานพรานจําเป็นครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผม มาครับเบิ่งกันเลยครับผม อันนี้เป็นหมูสามชั้นนะครับเด้อนี่หมูสามชั้น ใส่ลงไปไปเลยครับน้ำบักนาว กระเทียมหั่นนะครับเด้อกระเทียมหั่น แล้วก็มีเกลือครับ มีเกลือแล้วก็น้ำปลาจักหน่อย น้ำปลาใส่ไปแล้วครับผม หมูยำส้มครับหมูยำส้ม อันนี้สูตรไผสูตรมันนะครับเด้อ คั่นครับผมบัดนี้ เฮ็ดเป็นกับข้าวก็ได้ครับผมแต่ว่า ส่วนมากเขาสิเน้นเป็นกับแกล้มครับผม หมูสามชั้นเด้อครับเด้อ คั่นเข้าไปครับผม นี่แหละครับ นี่ครับพอประมาณแล้วครับผม หมูยำส้ม เฮ็ดแบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับผม เฮ็ดแบบบ้านๆ ส่วนผสมอีกครับ นี่ครับส่วนผสม ตะไคร้ครับผมตะไคร้ ส่วนปรุงตะไคร้นะครับเด้อตะไคร้หั่นฝอย มีต้นหอมผักชีครับผมใส่ลงไป ต้นหอมผักชีแล้วข่านะครับเด้อ ข่าหั่นฝอย ข่าอ่อนนะครับเน้นข่าอ่อน ข่าหั่นฝอยครับผม ข่าหั่นฝอยครับ เดี๋ยวคุณเด้อครับ อันนี้เป็นชูรสครับผม ขออนุญาตครับหาช้อนก่อน เบิ่งนะครับเด้อ ชูรสครับผมใส่ลงไป ปิดฝา อันนี้สูตร สูตรพรานจำเป็นนะครับเด้อ ลูกอีสานพรานจำเป็นครับใส่พริกป่นน้อยหนึ่ง แล้วก็ใส่พริกแดงครับพริกแดงโขลก ใส่กับ หากผักชีแล้วครับเด้อ ขอใส่น้ำปลาอีกนิดนึงครับ มาครับบัดนี้ มาครับมาขั้นต่อครับผม อันนี้เป็นหมูหั่นนะครับเด้อ นี่ หั่นเป็นตอนน้อยๆครับผม นี่ตอนแบบนี้ตอนน้อยๆหรือบางๆก็ได้ครับหั่นเป็นลูกเต๋าตอนน้อยๆครับผม เป็นการเสร็จครับผมหมูยำส้ม เมนู เร่งรีบครับผมสำหรับพรานจําเป็นครับผมลูกอีสาน มาครับผมมา เดี๋ยวซิมก่อนครับซิมก่อน หอมกระเทียมครับ ส้มบักนาว หอมข่าตะไคร้ สุดยอดครับ อืม คลิปนี้ครับ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับผมลูกอีสานพรานୄเป็นครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับที่ชมคลิป ผู้ใดอยากกินก็ลองเฮ็ดกินมั้งครับ หรือ ผู้ใดอยู่ไกลใกล้ๆก็อยากให้เฮ็ดให้กินกับมาครับผมซื้อหมูมาก็ได้หรือติดต่อมาก่อนเดี๋ยวสิเตรียมไว้ให้ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ